ลืมบอกไปค่ะท่านผู้ชมเซียนหนองคายให้ในนามเซียนคนเดิมนะคะ จะขึ้นหน้าจอว่าเซียนคนเดิมและคือเซียนหนองคายเพิ่นเปลี่ยนแปลงชื่อเสียงใหม่เพราะว่าคนลอกเลียนเพิ่นในเซียนหนองคายเนาะค่ะพวกเฮาหลายๆช่องก็เลยบ่เอาว่าคำว่าเซียนหนองคายน่ะเซียนหนองคายจะไม่มีแล้วค่ะนะจะมีแต่เซียนคนเดิมนะคะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้พบกับเจ๊แดงที่โทรหาแม่สารคามเนาะค่ะเนาะ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เจ๊แดงเด้อค่ะเด้อทาง YouTube นะคะ ทางตามทาง YouTube อ้าวได้เวลาเจ๊แดงนั่งอยู่กับที่โฆษณา สบู่เจ๊แดงคนเดิมลดฝ้ากระจุดหมองคล้ำเนาะค่ะเนาะได้ผลดีหน้าสว่างหน้าสว่างใสค่ะท่านผู้ชม หลานหลานลูกๆหรือคนแถวบ้านเขาเจ้าก็ใส่เนาะค่ะใส่แล้วซื้อแล้วซื้ออีกเขาเจ้าบอกว่าใส่ดีค่ะ ดีฟองเนื้อละเอียดเนาะค่ะหน้าก็สว่างขึ้นหน้าไม่เคยหน้าตกกะออกเลยค่ะท่านผู้ชมหน้าผู้ใดเป็นกะจุดด่างดำเนาะแล้วก็ฝ้าลบเลือนฝ้ารักษานานหกเดือนถึงหนึ่งปีนะคะถึงจะหายเนาะยิ่งใครฝังลึกอยู่ในผิวเนื้อน่ะอย่างเช่นไปทำศัลยกรรมมาหรืออีหยังมาหน้ามันสิเป็นปื้น สีฟ้าสีเขียวเลยเด้อค่ะนั่นออกยากยากค่ะท่านผู้ชมขอบอกว่าออกยากแต่ถ้าท่านยังไม่ทำอะไรไม่ได้ใช้ก็อย่าไปใช้ของราคาถูกๆมันสิขาวสวยงามเวลา ปี นั่นไปปีเดียวเท่านั้นล่ะหน้าท่านจะกลับขึ้นมาดำดำคือเก่าถ้าใช้ไปแล้วถ้าหน้าหมองๆคล้ำๆน่ะอย่าหยุดใช้ใช้ไปเลยเพราะหน้าท่านเนี่ยจะมีสารสเตียรอยด์หลายพอใช้ครีมของเรามันไปปะทะกันประกบกันมันสิไปตีกันในการทำให้หน้าหมองลงสำหรับผู้ใดใส่ครีมตามท้องตลาดราคาถูกๆเนาะที่ทำให้หน้าขาวสวยนั่นน่ะเออท่านมันจะไปปรับสภาพหน้าตีกันถ้านั้นท่านก็เอาเอาขูด ขูดขูดกล้วยนะ ขูดกล้วยหอมเนาะค่ะ ขูดกล้วยหอมแปะแปะแปะหน้าให้สภาพผิวเฮาแข็งแรงสกอนผิวหน้าท่านบางอ่อนนุ่มท่านบางบางนะบางมีแต่เนื้อเยื่อมันน่ะนะให้ท่านเอา ไอ้ กล้วยหอมขูดขูดแล้วก็แปะแปะแปะกล้วยหอมสุกเนาะเปียกกล้วยหอมสุกกระดานในมันก็ได้ค่ะท่านผู้ชมแปะแปะแปะหน้าให้ผิวหน้าเฮาแข็งแรงจักอาทิตย์หนึ่งเนาะพอแข็งแรงแล้วค่อยมาใช้ตัวนี้รับรองเลยว่าจะเห็นผลเชื่อใจมั่นใจในคุณภาพของเฮาเพราะว่าเจ๊แดงใช้มาปีหนึ่งเดือนกว่าแล้วค่ะเนาะใช้มาโดยไม่ใช้ครีมอันอื่นใช้ครีมอันอื่นอยู่ค่ะเจ้าส่งมาให้ท่าน่ะนะ อันนี้ เอฟ ซี ส่งมาให้แนะนำสินค้านะถ้าอยู่มันก็บ่คือนี่บางครั้งมันก็มีกลิ่นไอ้ กลิ่นกลิ่นเหล้านะกลิ่นแอลกอฮอล์น่ะแหมบ่ว่าน้ำหอมบ่ว่าครีมน่ะถ้ากลิ่นแอลกอฮอล์น้ำหอมแล้วเจ๊แดงจะบ่ใช้เลยตามเซเว่นคือกันซื้อมานี่ถ้ามีกลิ่นแอลกอฮอล์เจ๊แดงก็ทิ้งเลยบ่ใช้เลยเนาะใช้แต่ที่ไม่มีกลิ่นแอลกอฮอล์เนาะค่ะเนาะ ไอ้ที่นี่ ตัวนี้น่ะ ตอบโจทย์เพราะว่าเจ๊แดงใช้มาปีกว่าแล้วไม่หยุดใช้มันจะเป็นยังไง ยิ่งใช้ยิ่งหน้าเด็ก ยิ่งใช้ยิ่งหน้าเด็ก ขอรับประกัน เพราะว่าทางทางเจ้าของผลิตภัณฑ์เขารับประกันมาว่า ยิ่งใช้ไปนานๆหน้ายิ่งเด็กลงค่ะเจ๊แดงเขาบอกว่าอย่างนั้นนะ เจ๊แดงก็เลยมั่นใจ เพราะว่าปกติใส่ครีมทุกยี่ห้อตามท้องตลาด ตามตามตามเซเว่นบ่แม่นท้องตลาดเจ๊แดงบ่เคยซื้อครีมตามท้องตลาดมาใส่เด้อค่ะบ่กล้าถ้าถ้าไม่โฆษณาในทีวีเนี่ยเจ๊แดงบ่กล้าใส่เนาะค่ะ นอกจากว่าของผลิตภัณฑ์ที่เขาขายระบบตรง จัง แอมเวย์ยังบ่กล้าซื้อใส่แพง จังกิฟฟารีนมิสทีนอะไรพวกนี้เจ๊แดงจะใส่ของพวกนี้หรือว่าของตามท้องตลาดที่โฆษณาในทีวีเนาะถ้าเป็นตามท้องตลาดที่บ่ได้โฆษณาราคาร้อยสองร้อยน่ะหน้าขาวงามค่ะ เห็นลูกๆหลานๆใช้แต่นี่หน้าเขาดำปึดเลยค่ะดำปึดเลยนะราคาห้าหกร้อยนี่โอ้ยดำปึดเลยค่ะหน้าบางไหม้เกรียมเจ๊แดงถึงบ่กล้าใช้แต่ว่าใช้เจ๊แดงก็บ่มีผลเพราะว่าเจ๊แดงหน้าหนา เคยใช้เดะค่ะ แต่ว่าบ่มีผลหยังอยู่ซื่ออยู่ยังกลับไม่ใช้เลยเจ๊แดงเป็นคนหน้าหนาเนาะใช้หยังก็บ่แพ้ใช้หยังก็บ่บางใช้หยังก็บ่แดงเนาะ แต่ว่าถ้าได้กลิ่นแอลกอฮอล์น่ะเจ๊แดงเลิกใช้กับตามท้องตลาดบ่มี อิหยังรับประกันนี่สิบ่ใช้เลยค่ะบ่ใช้สุ่มสี่สุ่มห้านอกจากตามตาม นอกจากตามเซเว่นที่เขาโฆษณาในทีวีเนาะค่ะเนาะ เอาแต่มันเว้าหลายติ ผู้ชายสิเบื่อ <laughs> เอาไปฟังแม่สารคามนำกันค่ะวันนี้
ค่ะเออ
สวัสดีค่ะ โอ้ย ได้บ่ถูกบ่
โอ้บ่มักเลขสองแปด
เอ้ยไผสิมักเนาะศูนย์แปดสองแปด
เลขมันมาแต่บ่มักเลยบ่ซื้อเลยเลขสี่ตัวนี่แต่
โอ้ย คือกันนั่นแหล้ว คือกันนั่นแหล้ว
แต่ว่าสูตรสูตรสี่ตัวนี่มันแม่นเด้แต่ว่ามันเลขมามันบ่บ่มักมัน
นั่นล่ะมาต่ำกว่าหมู่แหม
มันเฮ็ดคือมันมันยังฝืนอันสูตรมันบ่ได้สูตรมันมาจั่งซั้นมันก็ต้องลงจั่งซั้น
ศูนย์มัน มันนี่มันบ่ตรงข้อสำคัญบ่ตรงกับไผคันตรงกับเจ้าอื่นน่ะก็คือซื้อคือเก่า มันบ่ตรงกับไผยังคิดว่าหวยแม่สารคามบ่ถูกบ่ออกดอกงวดนี้ว่าซั้น
จังว่า
<laughs> โอ้ยเนาะ
ยังว่ามันมันแบบว่ามันมันเฮ็ดตามสูตรมันแล้วมันมาจั่งซั้นแล้วบัดนี้ ก็มันมันก็ออกเนาะสูตรนี่มันมันถิ่มบ่ได้อีหลีนี่พุ่นไปเอาหลักสี่พุ่นหลักสี่ สี่แปดสี่เก้ามันหลาย
คือกันหนึ่งแปดกับสี่แปดมาแทงเอามือสุดท้ายนะ หาซื้อเอาเอาไหมไหมงวดนี้ตัวใด
เอาอันสูตรบนไปก่อนอันแปดเจ็ดเก้าคือเก่าเลขตัวเก่าน่ะ คันมันได้ตัวเก่ามันต้องมาตัวเก่า
แปด แปดเจ็ดเก้านี่คือหยังคือจับลับแม่นบ่
คือบ่คือจังงั้นไอ้งวดว่างหันน่ะแปดเจ็ดเก้าแล้วก็เอาสี่กับสองไปประกบว่างหันแหมแต่
สี่ สี่แปด สี่เจ็ด สี่เก้า สามแปด สามเจ็ด สามเก้าบัดนี้แต่ว่า
ให้ให้
ข้างล่างข้างนี้มันบ่ตรงกัน
มันบ่ตรงมันอาจจะตัวหนึ่งมาบนมาล่างคืองวดห้าเก้ากับสามเจ็ด
อ๋องวดงวดสามเจ็ดออกอยู่แถวเทิงนี่บ่
แม่นมันก็เป็นไปบนบัดนี้งวดอันนั้นหาจับหาเก้าให้มันก็ลงล่าง
อยู่อยู่นี่เนาะ
แต่มันก็เข้าทั้งล่างทั้งบน
อืม
ตอนเลขมันมาตรงกันมันก็สิมาทั้งล่างทั้งบนว่างั้นมันตรงกันได้ได้สองแถวเทิงก็ได้สองแปดสองแปดสองเจ็ดสองเก้า
แม่น ตัวนี้ก็ได้สองแปดเนาะ
สิบ งวดงวดก่อนน่ะงวดนี้มันมันนั่นล่ะโตจะเอาไปใส่ก็ได้สามกับสี่ไปไปจับใส่เด็กสี่ตัวเออสามตัวแปดเจ็ดเก้า
อืม บ่เข้ากันทางนี้ออกทางนี้อาจจะออกล่างตัวนี้อาจจะออกบนก็ได้เนาะ
แม่นแต่ว่ามันถิ่มบ่ได้เลขแปดเจ็ดเก้ามาเด่นแปดไว้แล้วงวดนี้แปดมาอีก
อืม แปดเก้านี่เนาะแปดเก้าเก้าแปดสิมานำกันอยู่บ่ห
มันบ่เคยมานำกันเด้แต่ว่าซื้อกันกันไว้น้อยๆเลขตั้งหลักมันเลขเดินมันบ่มานำกัน
หนึ่งแปด มันบ่ออกสุดมันบ่ออกสุดศูนย์แปดเก้าหนึ่งมันก็สิออกสุดเทิงๆนี่แม่นบ่
จักเที่ย แม่น
ดีบ่ดีมานำกันคืองวดนั้นเนาะ
แต่ว่าศูนย์แปดมันมานำกันได้เก้าหนึ่งมันมานำกันได้
อืมอืมอืม
คืองวดนั้นมันได้เจ็ดกับห้าที่เจ๊แดงถือหลายๆมันก็มาตรงๆมันก็มาเจ็ดห้า
ศูนย์ ศูนย์ศูนย์แปดยังสิมานำกันได้เนาะแม่นงวดนั้นงวดนั้นเจ๊แดงตัดเก้าออกมันก็เหลืออั่นเจ็ดห้าหยังฮะเจ็ดห้าหนึ่ง
มานำกัน ได้ งวดนั้นมันได้
อ่ะแม่นแม่นเจ็ดห้าหนึ่งมันออกห้าเจ็ดนั่นเนาะตัดตัดตัดตัวหนึ่งออกงวดวันหนึ่งถ้าตัดศูนย์ออกเราก็ได้ล่ะเนาะถ้าบ่มักศูนย์เนาะ
แม่น แม่นถ้าบ่มักศูนย์ก็ได้แค่สองหกสองแปด
อันนี้ อันนี้มันมันบ่มักเทิงอั่นแปดเทิงหกเทิงศูนย์มันบ่มักทั้งสามตัวแหมมักแต่สองเออโอ้ย
แค่นั้น เน้นแปดเด้องวดนี้เจ๊แดงมีแปดอีก
นี่ตาย แปดติ
แม่น
เน้นที่แปดเนาะเน้นที่แปดเก้าแปดก็เป็นไปได้ยากเนอะเนาะนะ
แม่นเก้าเก้าแปดนั่นซื้อน้อยๆไว้คันสิซื้อ
อ้าวหรือมันสิหนึ่งแปดค่ะฮะ
หนึ่งแปดก็งาม
สวัสดีค่ะ
ฮัลโหลเจ๊แดง
ค่ะ
งวดนี้เข้าบ่
ผู้ใดนี่
ฮะ
ผู้ใดนี่ใครคะนี่ขับรถล่มทูๆอยู่ฝ้าวโทรมาเถอะเนาะเสียงล่มดังนี่เนาะไปแล้วบ่ไปแล้วบ่แม่สารคาม
ยังยังฟังอยู่
บ่ นึกว่าสิ
เน้นเน้นแปดไว้งวดนี้แปดแปดมาคือเก่า แปดสาม แปดศูนย์ เลขมันมาจังซี่ซื้อน้ำมันเนาะซื้อตามมันแบบว่ามัน คันอย่างมัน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 บ่หนีไปไสดอกเลขอันสี่โตนั่นอย่างแท้มันก็สิหลุดแต้ม
สิเป็นหนึ่งแปดงวดดังๆว่าหันบ่ฮะ
แม่นมักหนึ่งแปดเองกับศูนย์แปดงวดนี้
ศูนย์แปดก็ใส่แม่นบ่
ข้างบนมักอันสามแปดกับสี่แปด
ศูนย์แปดก็มานำกันได้แม่นบ่ ศูนย์แปดก็มานำกันได้เนาะ มันก็ได้แล้วถ้าตัดนั่น
มานำกันได้มันมันเคยมาอยู่เด้คืองวดนั้นมันได้เจ็ดห้านั่นเด้
ตัดเก้าออก
เจ็ดห้าข้างกันเลขอันงวดที่มันออกข้างบนเจ็ดห้าข้างล่างเจ็ดเก้า มันก็ได้เจ็ดห้าแล้วก็เก้ากับหนึ่งนั่นจับส้นกันเข้าทั้งล่างทั้งบนเลย
แม่น แม่นแม่น
มันเข้าสารมันเข้าบนเข้าล่างดูอยู่เด้
งวดนั้นก็บ่ได้เล่นเด้งวดนั้นก็บ่ได้เล่น
งวดนั้นเจ๊แดงบ่ได้ซื้อดอกเพราะว่า
มาเล่นงวดห้าเจ็ดเออแม่น เสียดายเนาะบ่ได้ถึงบนทั้งล่าง
แม่นมันมันสิถิ่มบ่ได้เลขสี่โตนี่
ก็รอเบิ่งเจ้าอื่นนำนี่ล่ะก็สิบ่ถูกน่ะ
มัน นั่นเพราะว่า คัน คันเฮาว่าบ่มักมันผันออก
ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่งนี่ตัดออกโคมหนึ่ง เอาเอาเอาศูนย์
แม่นบ่บ่งามเนาะ
เอาเก้าศูนย์กับศูนย์แปด
หนึ่งแปดนี่งาม ศูนย์แปดงาม
แม่น เมื่อตัดออกสองโคมหมดบ่นี่ถ้าหนึ่งตัดกับตัดเก้าแปดกับหนึ่งศูนย์ออกนี่ก็สิเหลือหนึ่งแปดเก้าศูนย์เก้าแปดเหลือสามตัวเนาะ
แม่น
เหลือสามตัว
มันสิเข้าล่างบนดูไอ้เลขสี่คู่สี่โตนี่
เดี๋ยวต้องเบิ่งเจ้าอื่นประกอบบ่ถูกจ้อยเด้ <laughs> โอ้ย
นั่นแหละคันเฮาตัดใจ ซื้อมันมันก็ถูกอยู่แต่ว่า ยามมัน แม่สารคามไปซื้อยามใดบ่ถูกจักเที่ย
เจ้าอย่าซื้อเจ้าอย่าซื้อ
<laughs> ไปซื้อบ่ถูกโตมันก็บ่เข้าเลยบ่ซื้อ
งวดก่อนก็บ่มักญ้อนมีศูนย์กับแปดล่ะ อ่างวดนี้ก็ ทรงๆคืออยู่หน่อยหนึ่ง
งวด งวด งวดนี้ให้ให้ติดแปดไว้ว่าเลขงวดนี้แปดมาอีก
บ่ ตัวใดน่าจะมาเนาะ แปดแปดสามก็เป็นได้เด้แปดสาม
ใช่สามแปด สามแปดว่างั้น
แปดหนึ่ง
นึก สามแปดสี่แปดเล่นไว้
แต่ว่าเลขงวดนี้เขาเจ้ามาศูนย์หลายเด้ค่ะ
แม่น
แม่มาศูนย์หลายเด้
อันเลขสี่ตัวมันยังติดศูนย์อยู่
ยังบ่ทันได้ลงคลิปอ่า ติดศูนย์เด้งวดนี้นะ
ศูนย์นั่นเนาะเล่นไว้
แม่น
ศูนย์แปดก็จะถิ่ม
ค่ะ
อ่ะมันมาคู่กันอยู่เด้เก้าหนึ่งก็มาคู่กันอยู่
ค่ะ มันมาแปด คิดว่าแปดคิดว่าแปดสิมาเป็นหลักร้อยเด้เจ๊แดงว่า ก็บ่แน่ล่ะของเจ้า
หน่วยสิบมันมาหน่วยสิบบ่บ่บ่ต้องเอาไปไว้หลักร้อย
บ่มาหน่วยสิบ บ่
แม่น
เอาหนึ่งแปดศูนย์แปดเนาะ ตัวเด่นมันเนาะ หนึ่งแปด
หลักร้อยเอาเจ็ดไปใส่
เจ็ดบ่เจ็ดหนึ่งแปดเจ็ดแปดศูนย์ เอา ให้ท่านผู้ชมซื้อเอาเนาะพิจารณาเอา
แม่นพิจารณาเอาโชคไปมีก็ได้
มักไผมักมันดวงไผดวงมัน
แล้วแต่โชคเลยมันบ่ได้นี่เลยแต่คนเฮ็ดปีนี้เฮ็ดเลขเข้าตลอดยังบ่ถูกจักเที่ย
มา <laughs> โอ้ย ดวง
อีหลี
เลขเทวดา เอายาก
แม่นมันเป็นเลขเทวดามันเป็นนำ
เอายาก
คน
นี่เนาะ เลขเด่นที่แปดเนาะวันนี้เนาะ
เด่นแปดจริง
เจ๊แดงว่าเด่นที่ศูนย์วันนี้อ่า
นั่นแหละซื้อในวงหั่นน่ะทิ่มมันบ่ได้ทิ่มมันน่ะกินโลด
ค่ะ ค่ะ
เลขเจ็ดแปดเจ็ดเก้าน่ะมันมันมันต้องมาอีกเพราะว่ามันมาตัวเก่า
อืม
ทิ่มสามตัวนั่นบ่ได้เลยมันก็มันสิบ่ถูก
เนาะเจ็ดแปดเก้าทิ้งบ่ได้นี่ ที่น่าจะมาแฮง
มันเดินมันเป็นเลขเดินประจำปีนี้ได้บ่
เอาสามศูนย์สิมาได้บ่แม่ อืม
สามศูนย์
เอามาใส่กันได้บ่
สามศูนย์มันบ่ มันบ่มีในวงนั่นเด้
บ่เนาะแม่นอยู่บ่มีในนี้เนาะ
แม่
เอาตัวนี้ละเอาตัวที่มั่นใจนี่ละตัวนี้ก็ถูกตัวนี้ก็ถูก
มันบ่มีในวงนั่นมัน มันก็เข้ายาก
อ่า
แม่น
พี่แต่ตัวเทิงๆนี่บ่มีศูนย์เนาะแต่ก็ว่าแน่อาจสิมาบนมันมาล่างเนาะแม่เนาะ
แม่น แม่นตัวตัวนั้นมันก็อาจจะเป็นสามแปดสี่แปด
โอเค
สี่เก้าก็ได้
ค่ะ
สี่กับสามน่ะเอาไปใส่มันตัวนี้ตัวนั้นน่ะไอ้ไอ้แปดเจ็ดเก้านั่นน่ะ
นี่ นี่
มันต้องถือแต่ว่าเฮาสิได้ตัวเฮามักบ่แค่นั้นน่ะแต่เรียงถือถือ
อืม
แต่งวดว่าหันเอาสองกับสี่ไปใส่นี่มันก็ยังได้สองแปดอยู่
ถูกแล้ว แม่นก็ไปใส่สี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าพู้นแหล้ว
อืม แม่นงวดนี้ก็เลยคันสิเอาตัวเดียวไหลมันประมาทโพดก็เลยเอาสองเอาสามสามกับสี่
บ่มักสองปานใด
มันมาตัวหนึ่งแต่ว่าเฮาก็
จ้ะ สี่มันมายากยากเอาสามใส่ดีกว่าแม่
แม่น เอาสามใส่ก็ได้อยู่สามเจ็ดสามแปดสามเก้า
สามแปดสามเจ็ดสามเก้า แม่น ค่ะค่ะ
แต่บัดนี้เฮาก็ แล้วแต่คนมักจะเอาตัวใด
ค่ะค่ะโอเคคุณแม่
มักแปดแล้ว
ค่ะ
ตอนนี้มักแปด
อืมเอารวยๆถูกหวยแม่
จ้าจ้า
ถูกหวยรวยๆด้วยไปด้วยกันนะคะ
จ้าขอให้รวยๆเลย
<laughs> อย่าซื้อหลายๆ <laughs> โอเคขอบคุณค่ะ
จ้าจ้า
ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะเนาะท่านผู้ชม <laughs> ซื้อหลายบ่ถูกเซียนหวย เซียนหวยเก่งหลายเลขถูกก็บ่ถูกเป็นจั่งซี้ล่ะ สี่สาม มาประกบแปดเจ็ดเก้าแล้วก็ หวยตัวนี้ออกบ่อยค่ะออกตลอดเลยห้าเจ็ดตรงๆเลยเจ๊แดงนะ แต่นำลงไปนำลงไปห้าเจ็ดน่ะเนาะ มักอยู่ตรงนี้ล่ะมันเข้ากันกับเจ้าอื่นเอามารอเจ้าอื่นค่ะว่าสิมาตัวใดเนาะเนาะ อ่ามั่นใจแล้วจั่งซื้อเด้อค่ะเด้อ จองรถสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เนาะค่ะเนาะ จองไว้เลยมักตัวใดติดศูนย์ว่ะ เจ๊แดงว่าน่าจะติดศูนย์นะงวดนี้นะ เอาขอให้ท่านผู้ชมโชคดีร่ำรวยถูกหวยไปด้วยกันค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะสนใจครีมก็ทักมาเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวคลิปต่อไปเราสิตาม คุณกัลยาให้นะคะ คุณกัลยานี่จะถูกทั้ง บนทั้งล่างเนาะค่ะท่านผู้ชมถูกทั้งโตดเนาะค่ะเนาะ งวดนี้บ่พลาดแน่นอนทั้งพร้อมทั้งสูตรดับเนาะค่ะดับอยู่ค่ะ คุณกัลยาดับอยู่พ่อพรก็ดับอยู่ในงวดนี้นะคะเนาะโอ้พ่อพรแปดสิบเก้าปีโอ้ยแปดสิบ แปดสิบกว่า แปดสิบกว่าตัวเลขยังดับอยู่เนาะโอ้สุดยอดค่ะท่านผู้ชมคุณกัลยาก็ดับอยู่เนาะ ติดตามต่อไปเนาะค่ะเนาะ ใครสนใจครีมก็ทักมาเลยค่ะ ตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ด้วยด้วยถูกหวยไปด้วยกันงวด สิบหก ธันวา สองห้าหกสี่ นะคะ บ๊ายบาย ลืมบอกไปค่ะท่านผู้ชมเซียนหนองคายให้ในนามเซียนคนเดิมนะคะ จะขึ้นหน้าจอว่าเซียนคนเดิมและคือเซียนหนองคายเพิ่นเปลี่ยนแปลงชื่อเสียงใหม่เพราะว่า คนลอกเลียนเพิ่นนี่เซียนหนองคายเนาะค่ะ พวกเฮาหลายๆช่องก็เลยบ่เอาว่าคำว่าเซียนหนองคายน่ะเซียนหนองคายจะไม่มีแล้วค่ะนะ จะมีแต่เซียนคนเดิมนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ